บังเอิญเจอ ตัวอะไรก็ไม่รู้ ให้ระวังหมี มีป้ายระวังหมีด้วย เติมชาอ่าพอดีช็อตด้วย ผมสั่งยากวางมากิน เขาเขียนว่าลิลี่เนี่ยแปลว่าอะไรไม่รู้เหมือนกัน
ซากุระ
เป็นหมู่บ้านที่โบราณแล้วก็เป็นการมุงหลังคาด้วยต้นกกนะครับ คือเขาจะเก็บต้นกกทุกเดือนพฤศจิกา เราไปอยู่ข้างนอกกันละ ไปเอารถมาเอาของที่บ้าน โอ้หนาวมาก มาปูเลย ลมแรง นี่คือบ้านของเราอีกครั้ง แล้วก็เราจะลาภูมิภาค Ayabe ไปแล้วนะฮะเพราะว่าคนน้อยมากที่นี่นะครับ พื้นที่หนึ่งหนึ่งตารางกิโลเมตรมีคนแค่เก้าสิบคนเองนั่นก็คือหมู่บ้านหนึ่งเรามีแค่เนี้ยมีข้างหลังกลุ่มหนึ่งแล้วก็มีตรงนี้กลุ่มหนึ่งมีตรงนี้กลุ่มหนึ่งแค่นี้แล้วหมดละไม่มีอย่างอื่นละนี่คือที่จอดรถบ้านของเรา เขาบอกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ของเขาหมดเลยนะฮะ ก็เนี่ยเขาเขียนว่าเป็น parking hotel and space ตรงนี้นะ ดีมากเลย จะบอกว่าคนญี่ปุ่นเขาซีเรียสกับเรื่องการแยกขยะมากๆเลยนะ ซึ่งคือบ้านผมเนี่ยก็แยกอยู่แล้วนะ พอมาเจอที่นี่แล้วมันกลายเป็นว่า คือเขาก็มีมาตรการในการทำให้ทำให้ประชาชนเขาแยกขยะได้นะทุกคน โดยมากเนี่ยขยะมันจะแยกเป็นพวกขวดพลาสติกนะครับ กับกลุ่มที่ combustible ก็คือพวกเผาไหม้ได้
สามารถเผาได้หลายอย่างมากเลยอ่ะ แล้วก็เผาจนสามารถที่จะเอาไอ้ตัวแกลบที่เผาเรียบร้อยเรียกว่าอะไร เรียกแกลบแล้วกัน เอาไปผลิตเป็นเป็นดินหรืออะไรเงี้ย เป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะเอาไปถมทะเลเติมเป็นเกาะได้ อย่างรอบเนี่ยเรามา World Expo เนอะซึ่ง World Expo เนี่ยก็ถูกถมทะเลนะครับเข้าไปนะฮะเพื่อที่จะทำให้มันสามารถที่จะผลิตจัดงานตรงนี้ได้นะครับ แล้วมันก็จะเป็นเกาะแบบเป็นเกาะขึ้นมาเลยสำหรับโอซาก้า World Expo รอบนี้นะครับ มันก็เลยทำให้การแยกขยะเนี่ยมันง่ายมากนะครับ ก็คือแยกที่เผาได้ เผาได้มีอะไรบ้างก็มีกระดาษกับพวกสารอินทรีย์ทั้งหลายก็คือพวกเศษอาหารอะไรเงี้ยเนาะ ส่วนพลาสติกเนี่ยเขาเรียกว่าเกือบทุกอย่างรีไซเคิลได้หมดเลยทุกคน ถ้าสมมติว่าเวลาจะแยกขยะรีไซเคิลได้จริงๆทำให้การทิ้งเนี่ยมันโคตรจะง่าย แล้วก็ก็สงสารเจ้าหน้าที่เหมือนกันนะ บางทีผมเห็นเจ้าหน้าที่ที่แบบว่าตามที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเขาต้องใช้ความพยายามสูงมากในการจัดการกับ พวกอุปกรณ์หรือว่าขยะที่ทิ้งไว้แล้วอะไรเงี้ยนะซากุระ
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ AfterTaste อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็ใช้ Road Trip เหมือนเดิมครับ ขับจากพื้นที่ Ayabe นะครับ ที่เป็นเมืองที่มีคนน้อยและก็ชิลมากๆเลยทุกคน ต่อไปนะครับ เป้าหมายของเราเนี่ยก็คือหมู่บ้าน MiyamaKayabukiNoSato ครับ
ตู้อีกแล้ว โอ้โหดูเสาทางด่วนเขาดิ ที่แม่งใหญ่จัดอะ แล้วแม่งยกอยู่แบบโอ้โหสูง สูงจัดอะ <laughs> สูงจนแบบมันไม่ล่มอะนึกออกปะ <laughs> แล้วถนนนะสองเลนนะไม่ใช่ไม่ใช่สี่เลนห้าเลนเลยเสาเบลอเลย
ในระหว่างเส้นทางนะครับ เราก็จะได้ชื่นชมกับบรรยากาศชนบทของประเทศญี่ปุ่นครับ แล้วก็เป็นวิวทุ่งนาสลับกับภูเขาสลับกันไปนะครับ นี่ก็เป็นจุดดึงดูดสำหรับคนที่อยากจะมา road trip นะทุกคนก็เป็น road trip ที่ค่อนข้างจะชิลมากๆเลย เราจะได้ชมวิวต่างๆไประหว่างทางนะครับ แล้วก็ด้วยความเร็วของประเทศญี่ปุ่นนะครับ เขาไม่อนุญาตให้เราขับเร็วมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ take วิวอย่างเต็มอิ่มเลยล่ะครับ
เรามาถึงกันที่ หมู่บ้านโบราณของญี่ปุ่นนะครับ ชื่ออะไรนะทำไมไม่อ่านให้ดีก่อนค่อยถ่าย ชื่อหมู่บ้าน KayabukiNoSato นะครับเป็นหมู่บ้านโบราณที่เขาอนุรักษ์ไว้นะครับ ก็คือเป็นแบบนี้หลังคามุงเหมือนไม่รู้ว่าใบอะไรแต่ว่าเป็นใบไม้ แล้วก็เหมือนเป็นทรงโบราณนะครับข้างในก็จะเป็นการวิถีชีวิตอยู่แบบโบราณโบราณอะไรประมาณนี้ จริงๆต้องบอกว่าอันเนี้ยก็คือมาตามรายการของคุณป๊อปปองกูลมาค้างเหมือนจะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในแถวๆนี้แหละ แล้วก็ไปพักใน Airbnb ซึ่งก็เป็นชาวบ้านจริงๆที่เขาอยู่ที่นี่อะไร แต่ว่าพอดีตอนที่เรามาเนี่ยมันเต็มนะครับ ก็เลยอดก็เลยไปพัก Ayabe ที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับ แต่พอไป Ayabe ปุ๊บแล้วก็มันอยู่ห่างกันตรงนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ ก็ขับรถพอได้อยู่นี่ แต่ว่าวิวดีมากทุกคนมันเหมือนกับเหมือนเราอยู่เนเธอร์แลนด์ไอร์แลนด์อะไรพวกเนี้ยเนาะที่แบบ มีวิวต้นสน มีป่าแล้วก็มีลำธารอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อากาศแบบดีมาก ตอนนี้ประมาณ สิบสาม สิบสาม สิบห้า องศานะครับ พอดีว่าวันนี้แดดไม่ออกด้วย ก็เลยเย็นเป็นพิเศษ แล้วก็คราวนี้เป็นร่องเขาก็เลยแบบเย็นมากๆ เดี๋ยวเราจะแวะตรงนี้ไปกินข้าวกันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคงจะเดินเดินดูในหมู่บ้านว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดู
เช้าวันนี้เราออกมาค่อนข้างสายครับ ก็ออกมาประมาณสัก เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมงได้นะครับ แล้วก็ใช้เวลาขับรถมาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ จาก Ayabe นะครับ ก็จะมาถึงตรงนี้เนี่ยประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ พอมาถึงแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามีวิวบรรยากาศมีหมอกต่างๆนะครับ ปกคลุมเต็มพื้นที่เลยครับ เพราะว่าฝนเพิ่งตกไปในเมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็เช้าวันนี้เองเนี่ยก็ยังมีหมอกหลงเหลืออยู่นะทุกคน ต่อให้มันสายแล้วก็ตาม
Please close the door so that swallow do not enter ไม่รู้ เติมอ่าพอดีช็อตด้วย มีโคกับ ฮอตนะครับบรรยากาศในร้าน
มาถึงเนี่ยเราก็หาข้าวกินกันก่อนนะครับ เพราะว่าก็ใกล้ช่วงเที่ยงพอดีนะฮะ
พอได้ชาแล้วสดชื่นมาก นี่คือวิวในร้านนะฮะ แล้วก็ผมสั่งเนื้อกวางมากิน เขาเขียนว่า slowly เนี่ยแปลว่าอะไรไม่รู้เหมือนกัน slower มั้ง slowly cook in soy sauce น่าจะทำให้มันนุ่ม แล้วก็มี Miyami local chicken มีเมนูภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ร้านนี้สบายมาก แล้วก็เหมือนทีเด็ดเขาเนี่ยคือ handmade soba noodle เป็นโซบะเย็น แต่ว่าโหแต่ตอนเนี้ยหนาวมาก กินโซบะเย็นอี ใช่ถ่ายอยู่ถ่ายคลิปก่อน อันนี้คือเนื้อน้องกวาง อันกระป๋อยหนึ่งนะครับ ไม่ได้อันใหญ่เท่าไหร่ อันแค่นี้ อันนี้เป็นโซบะเย็น เย็นเจี๊ยบ แต่หนาวเจี๊ยบเหมือนกัน ข้างนอกนะ สิบสี่องศาแต่กินโซบะเย็น เรามาชิมเนื้อกวางกันว่ามันจะเป็นอย่างไร slow cook เนื้อกวาง
เหมือนเนื้อเหมือนเนื้อไม่มีกลิ่นเลย นุ่มดีมีขิงแห้งๆไม่มันอืมกวางที่วิ่งเล่นอยู่ข้างๆบ้านเราเมื่อคืนนี้มาเลยสิ ขอบคุณ โอ้แต่เขาให้โซบะเยอะอยู่นะอิ่มอิ่มแน่ๆมันเย็นปะเย็นเจี๊ยบเลยปะฮะไม่เย็นเหรออุ่นปะของผมนั้น เดี๋ยวเราเอาข้าวใส่ลงไปในนี้ ครับ เดี๋ยวเรา แต่ว่าเขาจริงๆเขาไม่มีข้าวให้นะเราต้องสั่งเพิ่มนะครับข้าวเพราะว่ามันมันไม่ได้เป็นเซตมันเป็น à la carte สำหรับไอ้ทุกอย่างที่ผมสั่งมาในนี้ นี่ไก่ ไก่อะไรก็ไม่รู้ อืมร้อน
สำหรับร้านนี้นะครับจุดเด่นเขาก็คือว่าเส้นโซบะเย็นที่เขาเสิร์ฟเนี่ยเป็นเส้นโซบะ handmade นะครับแล้วก็จะมีการทำสดๆให้เห็นในร้านเลยครับทุกคนแต่ว่าโซบะเย็นกับอุณหภูมิสิบกว่าองศาเนี่ยมันก็แปลกๆนิดหนึ่งนะครับ
ป้ายเตือนโปรดระวังเหยี่ยวดำ <laughs> ในการกินอาหารใดๆห้ามเด็ดดอกไม้โน่นนี่บ้านเราระวังลิงที่นี่ระวังเหยี่ยวนะฮะมันบินอยู่เหยี่ยวดำนู่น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 ที่มันกินคาบี้ของเราเมื่อวาน
หลังจากทานอิ่มกันแล้วนะครับเราก็ถึงเวลาเดินชมหมู่บ้านครับแต่ว่าคนที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับก็ไม่ได้เยอะเท่าไรเนาะนักท่องเที่ยวก็น้อยครับคิดว่าน่าจะมาไม่ตรงกับฤดู High Season ที่เขามาเที่ยวกันนะทุกคน
นี่คือต้นวัชพืชทุกคน เพราะว่ามันขึ้นไปทั่วขึ้นแบบ ขึ้นแบบแล้วโดนตัดทิ้งด้วยประเด็นบางที่นี่ตู้ไปรษณีย์แดงที่เขาถ่ายรูปกัน Gallery Space Sorry we are closed <laughs> Cafe is open <laughs> มาวันศุกร์ทุกอย่างปิดอ้าวไหนบอกคาเฟ่เปิดให้ระวังหมีมีป้ายระวังหมีด้วย
ระหว่างทางสิ่งที่เราแปลกตาเนี่ยก็คือพวกสัตว์ประเภทต่างๆที่เราจะไม่มีโอกาสได้เห็นในประเทศไทยนั่นเองนะครับรวมถึงเจ้าตัวนี้ด้วยครับเจ้าตัวอินุกินะครับดูไปก็น่ารักดีนะครับ
ไม่ไม่ใช่อะไรมา ตัวที่เขาเตือนให้ระวังระหว่างทางมาลาคูนน่ะ นี่มันตัวอินุกิป่ะหรือเขากันในตัวนี้แหละไอ้เมื่อคืนเนี้ยที่เราเห็นนะที่เห็นว่ามันมีป้ายระวังบังเอิญเจอ ตัวอะไรก็ไม่รู้เอ้าเราไปเดินในสวนเขา
ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าสัตว์ป่าหรือว่าวัชพืชดีอะนะครับพื้นที่ตรงนั้นน่ะเขาก็จะมีลูกกรงอะนะครับป้องกันสัตว์ป่าอย่างเงี้ยแหละลงไปคุ้ยเขี่ยทำลายข้าวของของเขานะครับแต่ว่าก็จะเห็นว่ามันก็ไม่ได้พ้นมือเจ้าอินุกิสักเท่าไรนะครับ
หมู่บ้านมิยามะคายาบูกิโนซาโตะครับ ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของ Kyoto นะครับ เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางครับ ในแง่ของทัศนียภาพอันงดงามนะครับ แล้วก็มีเรื่องของความย้อนยุคด้วย เนื่องจากว่าเป็นแหล่งรวมบ้านนะครับแบบดั้งเดิมครับ ที่เป็นหลังคามุงจากจากข้อมูลนะทุกคน แต่ว่าผมเข้าใจว่าตอนที่ผมไปแปลที่หน้างานเนี่ย มันเป็นหลังคามุงต้นกกนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถูกสร้างในสมัยเอโดะนะครับ แล้วก็สมัยเมจิต่อกันนะครับ โดยที่หลังคามุงจากที่ว่านะครับ ก็ยังหลงเหลือถึง สามสิบเก้า หลังจาก ห้าสิบ หลังคาเรือนครับ
เป็นคลอง คลองน้ำข้ามคลองอีกทีหนึ่ง
เรียกได้ว่าเป็นหลังคาเรือนที่เป็นหมู่บ้านที่เป็นมุงจากแบบนี้นะครับ สูงที่สุดในญี่ปุ่นเลยครับทุกคน แล้วก็ยังมีที่พักที่เป็นอาศัยของคนท้องถิ่นจริงๆยังอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งต่างจากพื้นที่ประวัติศาสตร์อื่นๆครับ ที่มักจะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวเพียงอย่างเดียวนะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับ บ้านแห่งนี้จึงได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นเขตสงวนที่สำคัญสำหรับกลุ่มอาคารแบบดั้งเดิม ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังคงรักษาบรรยากาศของชนบทญี่ปุ่นดั้งเดิมที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและวัฒนธรรมแห่งความยั่งยืนไว้ได้อย่างสมบูรณ์ครับ ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้นะครับก็เคยเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ครับในปี สองพัน นะครับ ซึ่งทำลายอาคารหลักและโรงนารวมถึงพิพิธภัณฑ์นะครับ ซึ่งทำให้บ้านเรือนหลายหลังเนี่ยก็สูญหายไปนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็มีการติดตั้งนะครับปืนดับเพลิงอัตโนมัติทุกคน ซึ่งมันจะถูกออกแบบให้มันกลมกลืนกับลักษณะบ้านเรือนนะครับ แล้วก็ซ่อนไว้ตามจุดต่างๆ ถึง หกสิบสอง หัวนะครับ โดยที่ในระหว่างที่ผมที่เดินทางอยู่เนี่ย ผมก็ไม่พบเลยนะครับว่าตรงไหนเนี่ยมันเป็นจุดที่แปลกตาหรือว่ามันมีตู้สีแดงโผล่ขึ้นมาโดยที่มันผิดแปลกไปจากวิวที่เราเห็นนะครับ ก็เป็น innovation ที่น่าทึ่งในแบบชาวญี่ปุ่นนะครับ
อ่าข้อมูลจากป้ายเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าหมู่บ้านเนี้ยเป็นหมู่บ้านที่โบราณแล้วก็เป็นการมุงหลังคาด้วยต้นกกนะครับ ซึ่งต้นกกเนี่ยก็คือจะขึ้นบริเวณนี้แหละ แล้วเมื่อกี้จริงๆ น่าจะมีรูปสักรูปอะที่ผมถ่ายติดไว้ คือเขาจะเก็บต้นกกทุกเดือนพฤศจิกา แล้วก็เอามาตั้งก่อกันไว้เป็นซุ้มสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับ ต้นกกนี่แหละก็จะเอาไปถูกมุงหลังคาเป็นหลังแบบต้นกกแบบนี้แหละ แต่อันนี้ไม่ใช่ของดั้งเดิมนะ ของดั้งเดิมอยู่ข้างใน แล้วก็ด้วยความที่คนญี่ปุ่นเนี่ยครับเขาจะมีการผิงไฟในบ้านเนาะ ซึ่งตัวต้นกกเนี่ยมันก็จะโดนเอ่อไฟไปโดยอัตโนมัติ ทำให้อายุการใช้งานของมันยาวนานมากขึ้นนะครับ แต่ว่าด้วยความปัจจุบันเนี่ยก็คือเขาบอกว่าคนไม่ค่อยผิงไฟกันแล้ว เพราะใช้ฮีเตอร์อะไรกัน ก็เลยกลายเป็นว่าอายุการใช้งานของต้นกกที่เอาไว้มุงหลังคาเนี่ยมันก็สั้นลงสั้นลงเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็เหลืออยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีแล้วเปลี่ยนทีนึง ซึ่ง ผมก็มันก็นานอยู่ดีนะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีแล้วเปลี่ยนทีนึงอะไรเงี้ย จริงๆก็พอๆกับไอ้ระบบการสร้างเอ่อเขาเรียกพระราชวังเนาะที่มีใช้เปลือกไม้อะประมาณ สามสิบ ปีแล้วมุงทีนึงอะไรประมาณเนี้ย เออ ก็น่าสนใจดีนะครับ เป็นอะไรที่น่ามาเที่ยวแต่เหมือนกับเวลาจริงๆตรงนี้ค่อนข้างจะเงียบนะปัจจุบันนะ ผมว่าเพราะว่าผมอาจจะมาช่วงฤดู ใบไม้ผลิแต่ว่าจริงๆเขาอาจจะชอบมาฤดูร้อนกันหรือเปล่าแถวนี้มันผมสังเกตจากร้านอาหารนะเขาเสิร์ฟ soft serve อะไรเงี้ยแล้วก็โซบะเย็นอะไรเงี้ยครับอาจจะเป็นเหมาะกับการมาเที่ยวในหน้าร้อนหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเรากลับ Kyoto กันแหละนะครับ <laughs> หาวใส่กล้องเฉย